ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
เบื้องหลังความสำเร็จกิจกรรมนอกยานของนักบินอวกาศ สำนักข่าวซินหัวรายงานว่าเบื้องหลังความสำเร็จในการทำกิจกรรมนอกยานอวกาศหรือ EVS ของนักบินอวกาศภารกิจ 13 ของจีน เมื่อวันจันทร์ที่ 8 พฤศจิกายนที่ผ่านมาคือความทุ่มเทของทีมรวมทั้งอู่หาวโค้ชหญิงเพียงหนึ่งเดียวของจีน กิจกรรมดังกล่าวถือว่าเป็นกิจกรรมนอกยานอวกาศครั้งแรกในประวัติศาสตร์ด้านอวกาศของจีนที่มีนักบินอวกาศหญิงผู้มีนามว่าหวังย่าผิงร่วมภารกิจด้วยอู่หาวหัวหน้าผู้ฝึกสอนกิจกรรมนอกยานอวกาศของจีนกล่าวว่าเราขอแสดงความยินดีกับหวังย่าผิงผู้เป็นนักบินอวกาศหญิงคนแรกของจีนที่ทำกิจกรรมนอกยานอวกาศได้สำเร็จเราภูมิใจในตัวคุณกิจกรรมต่างๆที่พวกเขาทำในวันนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีโดยคลาดเคลื่อนเล็กน้อยเพียงไม่ถึง1นาทีกิจกรรมเหล่านี้เป็นสิ่งที่ต้องใช้ความพยายามอย่างมากเนื่องจากเป็นกระบวนการที่อาศัยความคล่องแคล่วแสดงให้เห็นว่าโครงการฝึกอบรมพวกเขาให้ประสิทธิผลดีและการเคลื่อนไหวต่างๆของพวกเขานั้นมีความแม่นยำสูงขณะเดียวกันขั้นตอนต่างๆที่เราออกแบบก็สอดคล้องกับหลักวิทยาศาสตร์และไม่มีข้อบกพร่องอูกล่าวอูระบุว่าเราร่วมมือกันฝึกซ้อมหลายครั้งบนโลกซึ่งทำให้เราไม่รู้สึกประหม่ามากนักเหมือนคนที่เคยทำข้อสอบเป็นประจำทุกเดือนพอถึงเวลาสอบปลายภาคจึงไม่ได้กดดันมากนักทั้งนี้จีนส่งยานอวกาศเซินโจว 13 ขึ้นสู่อวกาศเมื่อวันที่ 16 ตุลาคมพร้อมนักบินอวกาศ 3 คนเพื่อปฏิบัติภารกิจก่อสร้างสถานีอวกาศเป็นเวลา 6 เดือนทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด